วอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 ได้คู่ชิงเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นได้แก่ USA ที่เป็นแชมป์เก่าโอลิมปิก 2020 ที่โตเกียว และทีมอิตาลีที่เป็นแชมป์ VNL 2024 ล่าสุด วันนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า แต่ละทีมมีไม้เด็ดยังไงและเส้นทางมา แต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง โอกาสทีมไหนที่จะได้เป็นแชมป์โอลิมปิกรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้นะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามฝากกด Follow แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟัง ทีมแรกนะครับ USA ต้องบอกว่าไม่มีใครคาดคิดจริงๆว่า USA จะมาแรงถึงขนาดได้ชิง ถามว่า USA ยังเป็นทีมชั้นนำของโลกหรือเปล่าแน่นอน ทีม USA มีทีมงานสตาฟโค้ชมีระบบการ scout มีระบบทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งของโลกแน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้ แต่ในปีนี้ฟอร์มของ USA ไม่ได้ร้อนแรงอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าอย่างใน VNL มาเล่นรอบล่าสุดก็รอบสุดท้ายก็เข้ามาเกือบจะเป็นที่สุดท้าย แล้วก็ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่แข่งที่กรุงเทพนะครับ USA เจอกับอิตาลีก็แพ้ 3-0 เซตนะครับ ตกรอบแรกในการแข่งขัน VNL Final ที่กรุงเทพมหานคร แล้วในการแข่งขันโอลิมปิกด้วยก็ตาม ในการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกนะครับ USA นะครับเรียกได้ว่าโกงความตายมาสุดๆ เพราะว่าแพ้ให้กับจีน 3-2 เซตนะครับ แล้วก็เอาชนะเซอร์เบียนะครับ ทีมที่อยู่ร่วมสายกันมาด้วยสกอร์ 3-2 โดยที่ชนะดิวในเซตที่ 5 ด้วย นั่นแปลว่าแบบโหกว่าจะเข้ารอบมาได้ก็ยากเย็นแล้วนะครับ แต่ว่า USA เหมือนกับยิ่งเล่นยิ่งดี วันดีคืนยิ่งมีพัฒนาการของทีม ยิ่งความเข้ากันได้ของผู้เล่นเคมีในทีมดีขึ้นนะครับทำให้รอบน็อกเอาท์รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ USA เจอกับโปแลนด์ปรากฏว่าเอาชนะโปแลนด์ทีมที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ ด้วยสกอร์ 3-0 นะครับทำให้ USA นะครับเข้ามารอบ 4 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ แล้วก็มาเจอกับบราซิลทีมที่กำลังมาแรงอีกเหมือนกัน USA ก็เล่นได้ดีตามมาตรฐานของตัวเอง แต่บราซิลก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แต่ว่าดวลไปดวลกันมาปรากฏว่าบราซิลก็พ่ายให้กับ USA ในเซตที่ 5 นะครับทำให้ USA ชนะมา 3-2 เซต โดยที่สกอร์ในเซตสุดท้ายก็เฉือนกันไปแค่ 15-11 ทำให้ USA เข้ามาสู่รอบชิงได้สำเร็จนะครับ เรียกได้ว่าทุลักทุเลบ้างแล้วก็ทำได้ดีบ้าง แต่ก็ตามสไตล์ครับ USA ก็ไม่ใช่ทีมที่มี killer สกอร์อย่างทีมอื่นๆนะครับ จะเป็นระบบทีมที่แน่นมากกว่าครับ ก็ทำให้เข้ารอบมาแล้วก็เป็นคู่ชิงนะครับ มาดูฝั่งอิตาลีเหมือนกันมา ฝั่งอิตาลีเรียกว่าเป็นตัวเต็งของปีนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็น World Ranking Number 1 แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแชมป์ VNL 2024 ล่าสุดที่จัดที่ไทย เรียกได้ว่าฟอร์มเขาดีจริงๆ ไม่แพ้ใครเลย แล้วในโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ อิตาลีเก็บชัยชนะมาทั้งหมด 3 แมตช์ด้วยกัน ไม่เสียคะแนนให้กับทีมใดเลยนะครับ เอาชนะโดมินิกันมา 3-1 เอาชนะเนเธอร์แลนด์มา 3-0 แล้วก็เอาชนะตุรกีทีมที่สุดยอดอีกทีมหนึ่งมาด้วยกัน 3-0 ทำให้อิตาลีไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่ม รอบน็อกเอาท์นะครับ รอบน็อกเอาท์รอบ 8 ทีมสุดท้าย หรือรอบ quarter final นะครับ อิตาลีนะครับ ไปเจอกับเซอร์เบียนะครับ ปรากฏว่าอิตาลีก็เหนือชั้นอีกเช่นกัน เหนือชั้นขณะที่เอาชนะเซอร์เบียที่เป็นแชมป์เป็นทีมที่เคยได้ทั้งเหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดงโอลิมปิกมาแล้วนะครับ เอาชนะด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ เรียกได้ว่าแบบไม่เสียเซตให้เลยในรอบ quarter final แล้ววันก่อนนะครับที่แข่งรอบ semi-final หรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายก็เจอวนมาเจอกับทีมตุรกีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตุรกีก็ไม่ได้ทีมที่แย่นะครับ แต่ปรากฏว่าอิตาลีเหนือกว่าจริงๆ เหนือกว่าชนิดที่ว่าในรอบ semi-final ขนาดเป็นรอบลึกๆของโอลิมปิกแล้วอ่ะอิตาลีเองยังไม่เสียเซตเลยครับ ชนะตุรกีไป 3-0 ย้ำแค้นอีกทีนะครับทำให้อิตาลีได้เข้าชิงในรายการโอลิมปิก 2024 แล้วก็เป็นครั้งแรกที่อิตาลีได้เข้าชิง เจอกับอเมริกานี่แหละครับ รอบชิงวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 นะครับจะแข่งวันที่ 11 นะครับ เวลา 6 โมงเย็นนะครับ ก็ตามเชียร์กันได้ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละ 2 ทีมเนี้ยใครมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์มากที่สุดนะครับ เรียกได้ว่ามาดูก่อนฝั่ง USA ก็ถือว่าเป็นทีมที่เข้ารอบลึกๆมาโดยตลอด แล้วก็เป็นทีมที่รักษามาตรฐานได้ดีมาโดยตลอดนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในปี 2020 หรือว่า 2021 ที่แข่งที่โตเกียวแน่นอน USA เป็นแชมป์นะครับ ถอยไปอีก 2016 ที่ริโอประเทศบราซิลนะครับ เป็นได้เหรียญทองแดง แข่งขันที่ลอนดอน 2012 ก็ได้เหรียญเงินนะครับ แล้วก็ถอยไปอีก 2008 นะครับ ก็ได้เหรียญเงินอีกเช่นกัน เรียกได้ว่า 4 ครั้งที่ผ่านมา USA มีเหรียญมาโดยตลอด ดังนั้นเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลยนะครับสำหรับUSA ในโอลิมปิก ถึงแม้ว่าถ้าเทียบชั้นกับอย่างคิวบาที่ได้มา 3 ครั้งได้เหรียญทองมา 3 ครั้ง อย่างบราซิลได้มา 2 ครั้ง หรือว่าจีนได้มา 3 ครั้ง อาจจะจำนวนครั้งอาจจะไม่มากขนาดนั้น แต่หลังๆมาเนี้ยคือเขาติดเหรียญมาโดยตลอด ก็ต้องยอมให้ว่า USA ในการคุมทีมของคีไลไม่ได้เป็นทีมที่ด้อยกว่าทีมใดเลย แต่ด้วยความที่เขาเป็นแชมป์โอลิมปิก แล้วนักกีฬาหลายคนอ่ะเขามีการผลัดเปลี่ยน พอแล้วหรืออิ่มตัวกับการเล่นนะครับ ก็อาจจะทำให้เขาเปลี่ยนนักกีฬาเอาเด็กๆมาเล่นมากขึ้น ก็ทำให้อาจจะผลงานอาจจะ drop ลงมา World Ranking ก็อาจจะต่ำลงนะครับ จากอันดับที่ 1 ก็ค่อยไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างในโอลิมปิกเนี้ยเขาก็เหมือนจะตกรอบแหล่ไม่รอบแหล่ <laughs> ตกแหล่ไม่ตกแหล่ แต่ท้ายที่สุดก็พาตัวเองเข้ามารอบชิงได้ ดังนั้น USA ก็คือข้อแข็งๆของเขาเลยคือ เขามีระบบทีมที่ดี มีสตาฟโค้ชที่ดี มีระบบ scout มีระบบสถิติที่ดี ประมาทไม่ได้แน่นอน ฝั่งอิตาลีนะครับ แน่นอนมีพอล่า อิโกนูคนนี้ อิโกนูคนนี้ไม่ใช่อิโกนูเวอร์ชัน4 ปีที่แล้ว หรือว่าเวอร์ชันหลายปีที่ผ่านมา ที่ปกติเราต้องมานั่งลุ้นว่าอิโกนูจะตีออกหรือเปล่า หรือว่าเปอร์เซ็นต์ error จะสูงหรือเปล่า คือเวอร์ชันเนี้ยเขาเป็นคนที่รู้จักการตีที่รู้จักการประคองหรือว่าพยายามมองหาจุดที่จะตีและแต้มได้ดีมากขึ้น ไม่ใช่เวอร์ชันอิโกนูเวอร์ชันเด็กที่ทุกอย่างใช้แรงหมดนะครับ ตอนนี้คือทั้งฉลาดตีฉลาดแล้วก็ผิดพลาดน้อยมากนะครับ อย่างสถิติใน VNL รอบชิงนะครับ ที่เอาชนะญี่ปุ่น <coughs> ที่เอาชนะญี่ปุ่นไปได้นะครับ 3-1 ในรอบชิง เขาก็ตีแบบ error 0% คือตีได้แบบ 100% อาจจะไม่ได้แต้ม 100% แต่ว่าไม่มีความ error เลย ดังนั้น key สำคัญของอิตาลียังเป็นอิโกนูอยู่ แต่นะครับทีมนี้ไม่ได้มีดีแค่อิโกนูนะสิ ยังมีดีอย่างชิล่าหัวเสานะครับ โบซิติก็ยังดีบอลสกัดกั้นหรือว่าบอลบล็อกเขาก็มีเดนิซี่กับฟาที่แบบทำคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำ ดังนั้นถ้ามองปอนด์ต่อปอนด์นะครับ ต้องได้บอกว่าตัวหลักของ USA คือแอนเดรีย ดิวกับอิโกนู อิโกนูได้เปรียบแน่นอน อิตาลีได้เปรียบแน่นอน ชื่อชั้น แล้วก็สถิติล่าสุดได้เปรียบแน่นอน แต่นะครับ ในโอลิมปิกอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างที่แข่งมาวางไว้หมดเป็นศูนย์ แล้วมาแข่งกันในรอบชิงวันที่ 11 6 โมงเย็น ใครได้ 3 เซตก่อนคนนั้นชนะ คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าอาจจะผลงานมาดีขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าวันจริงเกิดมี error หรือว่าตื่นเต้นจนเกินเหตุ อาจจะทำให้พลาดเหรียญไปเลยก็ได้ ดังนั้นโอกาสอยู่ในมือของอิตาลีแล้วแหละ อิตาลีมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้แชมป์โอลิมปิกครั้งแรก สร้างประวัติศาสตร์ให้กับอิตาลี แล้วก็แน่นอนถ้าอิตาลีเป็นแชมป์ อิโกนูก็คงเป็น MVP แน่นอน โอกาสอยู่ที่ในมืออิตาลีละ แต่ขึ้นอยู่กับว่า USA จะยอมง่ายหรือเปล่า แล้วอิตาลีจะรักษามาตรฐานตัวเองให้คงเส้นคงวาได้หรือเปล่า ก็ติดตามฝากเชียร์แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง เดี๋ยววิเคราะห์หลังเกมให้ฟังอีกทีว่า หลังจากแข่งแล้วใครจะได้เป็นแชมป์โอลิมปิก 2024 กันแน่ ระหว่างอิตาลีหรือ USA เพื่อนๆเชียร์ใครครับ พิมพ์มาเลยครับ